เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีส่งต่อกำลังใจเติมรอยยิ้มให้แก่เด็กๆ ผู้ประสบภัยในศูนย์พักพิงชั่วคราว จากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยตรง ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นวัยที่เปราะบางต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด ด้วยความห่วงใยเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับสถานีกาชาดที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ได้ลงพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อเยียวยาจิตใจเด็กๆ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว โดยมีนางอุไรรัตน์น้อยสุวรรณ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้นำคณะ พร้อมด้วยหัวหน้าสถานีกาชาดที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี คณะกรรมการเหล่ากาชาด สมาชิกเหล่ากาชาด และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้นำของเล่น ขนม นม และสิ่งของที่จำเป็นไปมอบให้แก่เด็กๆภายในศูนย์พักพิง พร้อมจัดกิจกรรมปฐมพยาบาลด้านจิตใจ และกิจกรรมกลุ่มที่เน้นการสร้างพลังใจ เพื่อให้น้องๆรู้สึกอบอุ่น ไม่โดดเดี่ยว และมีพลังในการก้าวข้ามเหตุการณ์เลวร้าย การมอบกำลังใจในครั้งนี้คือการปลุกพลังแห่งความหวังให้กลับคืนสู่หัวใจดวงน้อยๆเพราะเราเชื่อว่าการเยียวยาใจคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนพลังชีวิต